หลายคนไม่รู้นะคะว่าไขมันพอกตับไม่ได้เกิดเฉพาะกับคนอ้วนเท่านั้น แต่มันเกิดจากพฤติกรรมที่เราทำในทุกๆวัน เช่น คนที่ชอบกินหวานบ่อยๆ สายดื่ม หรือแม้แต่คนที่ชอบดื่มน้ำผลไม้ รวมไปถึงคนที่มีภาวะดื้ออินซูลิน เมื่อไขมันเริ่มสะสมในตับ มันจะทำให้ตับอักเสบ เซลล์ตับถูกทำลาย และถ้าไม่รีบฟื้นฟู อาจพัฒนาไปถึงตับแข็งจนกระทั่งถึงมะเร็งตับได้เลยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังมีไขมันพอกตับ เบื้องต้นนะคะ สามารถสังเกตได้จากอาการเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเหนื่อยง่าย เพลียตลอด ท้องอืดแน่นท้องเป็นประจำ น้ำหนักเกิน ขึ้นเร็ว ลดยาก ลดไม่ลง หรือค่าเอนไซม์ตับในเลือดสูง แต่วิธีที่แม่นยำที่สุดคือการตรวจด้วยไฟโบรสแกนค่ะ โดยไม่ต้องเจาะ ไม่เจ็บ และรู้ผลทันที ใครที่ควรพิจารณาการตรวจไฟโบรสแกนนะคะ ก็คือคนที่มีน้ำหนักเกิน หรือมีพุง คนที่มีไขมันในเลือดสูง หรือคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ คนที่มีภาวะดื้ออินซูลิน หรือผู้ป่วยเบาหวาน รวมไปถึงคนที่อยากเช็คสุขภาพตับก่อนจะสายเกินไป โดยทั่วไปแล้วนะคะ อัตราเฉลี่ยของค่าตรวจไฟโบรสแกนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2-3,000 บาท แต่เล็กมีข่าวดีค่ะ ว่าในงาน Health Day ของเราในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ มีบริการตรวจไฟโบรสแกนในราคาประหยัด ใครสนใจพิมพ์คอมเมนต์ว่าสนใจไว้นะคะ ต้องรีบจองก่อนเพราะรับจำนวนจำกัดจริงๆ สุขภาพดีเป็นเรื่องสนุก รู้ก่อนแก้ไขทันยิ่งเลิศยิ่งสนุก